พ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สาวทองก็สิไปส่งน้องสาธิตไปโรงเรียนอีก ไปหับน้องวิวลี่ก่อนมื้อนี้ ลูกสาวอยากไปนำพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้นะ ไอทิตไปหับว่าอยากไปโรงเรียนไอทิตว่าเนาะ ทองก็เลยสิให้เพิ่นไปเรียนอยู่เซโนนำกันพี่ลูกจอดจอดนี่ เออ เอ้ยเดี๋ยวไอทิตก็ได้ขี่รถจักรไปเองแหละเอา นี่ยังบ่จักเบรกวิชี่แม่บ่ให้ขับเลย ปิดนะไหม ปิดจักค่ะได้ลูก เออเอาขาล่างลงมานี่ เออ มาไปดิเอากล้องเข้าเหี่ยวมา สบายดีก็ป่ะสบายดีป้าลุงก่อน เออเอาไม่กล้องค่ะนะเออ มากล้องเข่าสะท้องก็เฮ็ดช่องกล้องมานี่เนาะ เพื่อน้องสาวเพิ่นกล้องหนึง ญาติเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวโอ้ยพี่น้อง อืม ประตูแล้วก็นั่งถ่าไปส่งหลานแล้ว มีตู้ว่าไปส่งหลานนี่ <laughs> มีตู้ก็แต่งเพศว่าบาบอยู่ <laughs> แล้วสิไปส่งหลานแล้วของเฮียน แล้วสิไปโยมหลานแล้ว <laughs> เอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องโห อยู่ลี่เอ้ย วิว มานี่ชาวทอง ขึ้นมานี่แล้วก็เลยอัน สีอัน เอาไปดิ ก็เอาไปดิถ้าว่า อาศัยสิเป็นหยัง เออ เขาก็เอาไปน้ำในกระเป๋านะ บอกอัน มันก็บอกอยู่เวลามันปวดเหี่ยวปวดหยัง โอ้น้องพ่อแม่พี่น้อง น้องชาติเพิ่นก็มารอน้องเพิ่น ใช่นะเฮ็ดหยังน้องสาวนะ เห็นบ่อ้ายมาเลยนี่ ไปเด้อไปเด้อ โอ้ย อยู่เอ้ย
แม่ไม่แก้เลย
ฮะ
ไม่แก้
มีไผ
ไม่เขา
อยู่ใส่
เอาไม่กันน่าซื้อ
เอาบ่แม่นเจ้าใส่กระเป๋าเจ้าเลย มีแต่ถุงน้ำเกลือแม่ใด อือเอามากุญแจแม่นะเดี๋ยว ไปเด้อไปเด้อ บ่ไปบ่เฮ้ย มาสู่น้องเพิ่นก็ได้น้องเพิ่นก็ได้ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายกับไปบ่ <laughs> เอาเงินน้ำเจ้าของห้านดิ เอาเงินน้ำเจ้าของห้านบ่ เอาว่าของเงิน โอ้นึกว่า ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ เนาะน้องชาทิต งั้นไปโรงเรียน ไอทิตห้องเอาน้องเนี่ย
เจ้าของรถ
โอ้ยสิได้ไปโรงเรียนอยู่บ่น่ะ อ่ะลูกอ่ะ เอาไม่เงินน่ะ
ถือโทรศัพท์มาถือแม่
ใช้เกิบเด้ โอ้แบบสิบ่ต้องไปหรอกเล่นโทรศัพท์นี่นะ ให้เล่นโทรศัพท์นี่เหรอ
เกิดกินคู่ได้เกิดคู่ในลูก
ไปทูจ้าก่อน สบายดีก่อน
สวัสดีก่อน
ป้าโทรศัพท์นะ
คนละกล้องบ่นี่
แมน
แม่บ่ได้หมดแม่บ่ได้หมดเอาชอบใจแขน
ชอบใช้แขนชอบใช้แขน
เปิดหลังไม่ได้อ้วนอะไรไม่อ้วนแต่คิด
สบายดียังนี่นะ
ไปแล้วไปขี่รถไป
เฮ็ดยังคือปากวิดปากเบี้ยวเฮ็ดใช่
สบายดีเด้อ
โดย
เอา
เออใส่กระเป๋า
เอาไปเบิ่งก่อนถ้าเพิ่นเป็นจังไดก็เอากลับมา
อืม ฮะ โอ้ยังไอ้ผิด
ก่อนมาใช่
ลูกสาวเฮ็ดหนามตูอยู่นี่
เขาจะโทรมาเอาอย่างเงี้ยมาใช่ไหม
อ๋อเฮ็ดหนามตูอยู่นี่
เอาตู้มา
ป้าตู้พายติบเข่าผู้
เออ ส่งลานแล้วล่ะ
เราจะไปอยู่หลานแล้วเหรอ ตู้พายติบเข่าว่าไงนึง อ่ะถือเอาลูก ไอ้ทิดก็ถือกล้องเขา เมียน่ะ เอาใส่กระตารถยังเป็นสิว่าเอารถไป
เอารถใหญ่ใช่ไหมครับ
ไปน้ำประตูมาเนี่ย แอนเจ้าให้มันเล่นโทรศัพท์ก่อนเนาะ
แล้วหมัดผมดึงอยู่ เนี่ยพูดไปไปขึ้นรถไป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  ป้างามแท้นี่
ถ้าได้เล่นโทรศัพท์บ่ไปใช้ก็ได้นะ
เออมึง
ไปลูกไปไปทิศขึ้นรถน้องวิวบ่ขึ้น ป้าโทรศัพท์นะลูกเพิ่นบ่ได้ให้เล่นนะฮะ ป้ารถโทรศัพท์นะ มึงแน่ไอทิศก็ยังบ่เล่นนะ โอ้คือแท้นี่ <laughs> ถือไปฉัน คือแท้นี่เปิดรถเปิดรถขึ้นฮะ เป็นหยัง ฮะ คือ อ๋อ ใช่นี่ ลูกบิว โอ้บ่เบิ่งหนทางเลยอันนี้ป้าโทรศัพท์นะถ้าอยากไปโรงเรียนนะ โอ้ยอันนี้ เอ้ยบัดนี้อ้าฉันแล้วเว่าแต่ไม่อ้วนเว่าแต่ไม่อ้วน ตัวเองก็อ้วนคือกันบัดนี้ ขึ้นไป ตอนนั้นแม่อ้วนแม่อ้วนนั่นเป็นอะไร แม่อ้วนบ่หอยไว้นี่ลูก กองข้าวพัด ซ้ำสิกินสองคนเจ้า เอายังอะนะ บ่ทิดถุงขาดบ่ลูก ถุงขาดบ่ อ่านถุงรุดโอ้ย ใช่นี่เออนี่โอ้ยมา นี่ห่านโอ้ยเห็ดคือหยาดคือชาเนาะไอ้ทิดเนาะใช่แม่ใบนะ ยับไป ยับไปหาน้องพุรุ เออ ระ นางวิวรี่เอ้ย เบิ่งเขาเจ้านะ เป็นได้ใดมื้อนี้ ไปเบิ่งกันว่าน้องวิวรี่จะอยู่ได้ไหม จะไปลูกนั่นลูกนี่นึง
สบาย
วิวยับไปลูก เออ อุ้ย
อยู่บ่อนอัน
มันคือไก่
ติดมีหมา
ไก่
เออลุ่มไปป้ายแดงเลยตุ อันยังบอนล้านอันบอนห้านข้าวปุ้นนั่นเด้ ห้านข้าวปุ้นนั่นคนจีนกินนะ เฮ้ยเห็นยังนะเฮ้ย รีเสียงแม่ก็ว่า ไอ้จื้อรีเสียงแม่ก็ว่านี่
ผู้ซ้ำติดกันนี่บ่ติด
โอ้ยมีหักแต่ว่าเขาอยู่ชั้นสูงเนาะ <laughs> เขาอ่านหนังสือได้เบิด
ไม่เป็นบิวละบ้านนี่นะ
เออ
อยู่
แม่ดอเพลงเดียวเขาแอนเพลงวาสนาบ่
เพลงบิวนี่
ไปโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเจอกันอยู่โรงเรียนเลย ตอนนี้ก็ฮอดโรงเรียนแล้วเด็กน้อยก็เล่นไล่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 อยู่ เอ๊ะฝุ่นน่ะ วันเล่นเพิ่นเนาะ จอดนี่แหละ
มาได้ทิศนะ
จอดนี่แหละตัว ดึงดึงดึงโอ้ย ยังบ่ฮอดเวลาเพิ่นเนาะ อันนี้จังโมงแล้วนี่บ่ เจ็ดน่ะ
น้องวิวสิไป
ส่งเขียวเนาะ
ใส่ได้ อ้าวมาน้องสาธิตถือกองเข่าลงมาลูก เจ้าที่ถือลงมา เอาน้องวิวเพิ่นก็ลงทางนั้นลงกับแม่เพิ่นเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาที่โรงเรียนน้องสาธิตแล้วพ่อแม่พี่น้องไป หาป้าครูป้า หาป้าครู เจ้าบ่ได้ไปหากะเอ้ากองข้าว ไป อาทิตย์ก็มาพี่ก้อนลูกยังบ่ได้เข้าห้อง มาพี่ก้อนยังบ่ได้เข้าห้องมาพี่ ไปผู้ มาพี่ก้อนลูกพาน้องมาพี่ก้อน ไป เธอถือ
อาทิตย์อยู่ห้องนะ
เธอถือ
เป็นบ่ได้ให้บ่ เขาห้องไปแล้วผู้ลูกสาวกะเอ้ยเก่งอย่างนี้นี่
สบายดีก็
เลยสบายดีเด้อ อาทิตย์จับให้แม่จะได้
จักปี
มอลูกเดียว
สบายดีไหมลูก
สบายดีนะ
สบายดี
จักปีแล้ว
3 ปี
อันนั้นก็รถป่ะก็คนที่ถามจะพูดถาม
นั่งยังไม่เคยเข้าโรงเรียนบ่
เคยขออยู่บ้านเลยเราเป็นเขาเรียน
มาลงมานั่งลูก
นั่งนั่งนั่งได้ไหมอ้วนนั่งได้ไหม
นั่นก็ไม่อ้วนก็ได้ลูก
เขาผิดนะกินน้อยน้อย
บอกเอาแม่เยอะถ้าที่เพิ่นกินข้าวน้อย ว่าเลยให้เพื่อเพิ่นปันหมูปันยังกิน
น้อยหนึ่งถ่ายรูปเก่งเราผิดตอนเรียนหนังสือมันเก่งคือถ่ายรูปเด้อ
เอ๊ะ
ใส่สุดงามแท้
งามแท้ว่ะ
ลูกเจ้าอ่ะ ลูกกุ๊ก ยังไม่ได้ป้าหอนนมยังกินนมอยู่
กินนมเป้า
ไปเท่าวะ
ยา
เออยา คือยา
คือคัก ว่าเดียวกัน
คือยาเลย แดง
ลูกก็ไม่ผิดเด้อ
เดี๋ยวก็ผิดนะลูกนะ
เอาคือว่าจังซั่นบัด
อยู่ว่าลูก
อยู่วะลูก โอ้อยู่
แม่หมูหลาย
แม่มูน่ะหลายสัก
ผิดพระน้องปริ้นแม่จูงน้องปริ้นเบิ้ง
เออ
จูงน้องปริ้นไว้
ไป
ไปเบิ่งกันไป
เอ้ยจูงน้องไปเล่นเด้อ
เบิ่งกัน
จูงน้องปริ้นไว้
เอาละยังไม่ได้เข้าห้องดอก เอิ้น
ไปดูหล่ะไปเบิ่งกันไปเบิ่งเพื่อนกันไป
ต้องฝาก อันนี้ฝากไว้ของเพิ่นเนาะ
เป็นยังถ้าเราเป็นเราโลด
อ๋อ ไปอาทิตย์พาน้องไปเล่นนะ เดี๋ยวก็ติดใจ ป้าหมูพุ่นน่ะ อ้าวแม่เป็นแต่แพงแท้นะ ฮะ โอ้ ไอ้ทิศก็พาน้องไปแน่ เอออย่าเว้าสั้นบ่ให้เว้า เธอหน่อยสิ ไปพาน้องย่างเล่นไว้ลูกไว้ เอาให้น้องลึงก่อน อ้ายกะ
นี่เฮามันภาษาลาวป.1มาถามเพิ่น จนอ่าน
บ่เป็นบ่
บ่จักหยังเบิด
บ่จักหยังแม่นบ่จักหยังเลย
ห้องเฮานี่แหละ เริ่มใหม่เพิ่นเลย
ไปพาน้องอยู่ให้น้องลึงก่อนลูก อย่าดอกไป
และผู้นี้เฮาอยู่ห้องนั่น
ให้เพิ่นลึงก่อน
เลย
สบายดี อันนี้เว้าเก่งท่านั้นนะแม่น ลูกบ่เตียง
อันนี้ลูกชายจ้ะเนาะ
แม่ลูกชายเฮา
เฮามันเพิ่นเรียนเพิ่มชั้นเที่ยงได้
ฮะ
เฮาเราเรียนเพิ่มชั้นเที่ยง เขาสอนเพิ่มชั้นเที่ยงเด้
โดย
เฮาอยากให้เราได้แล้วไง
แม่น
ใช่จ้ะ
เรียนพิเศษเนาะ
โดยแม่
โดย
ช่วงพักผ่อนแล้ว
โอเค
ฮะป.1แม่แหละ
อาทิตย์ใหญ่ก็โม
ไอ้ก็โมเลยอาทิตย์
บ่เป็นหยังอาทิตย์บ่เป็นหยังนี่เด้เด้
เป็นหยังเลยชื่
ย่างน้ำลัง
ย่างน้ำลังอ้าย
ย่างน้ำลังอ้าย ใช่ลูกพาน้องเล่นนี่ก็อ้ายก็อ้ายแบบ เขินแน่นะอ้ายก็ไร เบิ่งฮะ ปิ้นคอเสือลงในลูก น้องบิว อ่านดูลูกอ่านดู ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่ นั่น เข้าห้องบ่ โอ้เฮากับเข่าเลยเด้ <laughs> เฮากับเข่าเลยเด้ บ่แม่นห้องนี่บ่ห้องไอาทิตย์ เออ ไอาทิตย์ได้เอาน้องในลูก บ่เป็นหยังเอาไปเลยเอาไปเลยบ่เป็นหยัง เอออยู่ใส่กระยาเดียวเพิ่นเอาไปเองดอก ให้น้องเรื่องอยู่กับเจ้าก่อนลูก โดย
ฟังเราอยู่
อันให้เพิ่นอยู่ลึงก่อนเลยจังเอาเพิ่นไปเออทิศบ่เป็นหยังลูกให้น้องอยู่รถ บ่เป็นหยังให้น้องนั่งน้ำจักหน่อยก่อนเออจังงั้นเอากระเป๋าน้องเนี่ย
ให้มากับแบบนี้เดี๋ยวน้องอยู่ข้างใน
แม่นแล้วกะ อันเข้าก็อยู่น้ำกันเด้อลูกเด้อ เอาแม่ใบอันฝากยังไว้น้ำเพิ่นน่ะฝากไว้แล้วกะ
แต่นมนี่เพิ่นยังกินนมอยู่
นมเป็นนมกล่องแล้วล่ะ ใส่เต้าให้เพิ่นชื่ออ่านถ้าเพิ่นอยู่กับอ้ายเพิ่นน่ะเห็นเนาะ ถ้ามีหยังก็โทรเอ้ย
กินน้ำได้เนาะนั่นนี่
ของกินอยู่นำเป็นกล่อง
โดย
ไอ้ทิศเอาไปแล้วบ่กินนี่นะ ฮะไอ้ทิศเอาไปแล้วบ่กินนี่นะ เออ มันมีหม่องซื้อขนมค่ะนี่มันไป ไอ้ทิศ เพราะว่าเพิ่นเป็นอะไรกันโทรบอก ให้ บ่เสียงก็มาแล้วบ่นะ ไปลูก
บัดอาทิตย์ไปห้องนั่นไปห้องน้อย
ไอ้ทิศจะเป็นบ่อยากเล่นกับน้องหน่อยไอ้ทิศน่ะ
เราใหญ่
<laughs> อันน้องนี่กอดเอาป้อมมาป้อมอ้ายนี่ ไปพ่อแม่พี่น้องเลย ไปเข้าห้องเลย
ไปไป
นี่
ยิงกันไม่อยากห้องไหน
ห้องนี้ละไอ้ทิศแต่ว่าน้อง
น้องวิวนั่งค่ะ
อนุบาลไปแล้วอนุบาลห้องน้อย ฮะ เออให้อยู่กับไอ้ทิศก่อน ให้เพิ่นเรื่องก่อน
ไปให้เรื่องก่อน ปหนึ่งอ๋อเด็กๆเพิ่นบอกอยู่ห้องปหนึ่ง
เด้ทางบ่าวเสียงเพิ่นก็มาเลยนี่น้องวิวลี่อยู่ห้องนี้นะน้องวิว นี่ อยู่
ครูเพิ่นก็งาม
อาจารย์ผู้น้องวิวอยู่ห้องผู้ โอ้
ไอ้แม่เจ้าบ่ได้มาบ่น่ะ อ๋อเก่งแท้เลยนะก็พอไว้
ใช้เสือเอื้อยเลยค่ะ โอ้เอื้อยเข่าเรียบร้อย
อันนี้ปยัง
อืม อืม
พักแล้วเนาะเข้าไปก่อน มามีก่อนนะว่าเนาะ
<laughs>
เดี๋ยว เอาก็เข้าไปให้คุณครู
ถ้าน้องวิวเห็นก็จะว่าสิมาห้องนี้น้ำอยู่จัก แต่ว่าย่าแหละเอาไว้หันก่อน
ไอ้เรื่องไอ้จังกันเนาะ
ให้เรื่องก่อน
เดี๋ยวสิเฮือนผู้จักหมู่หลายคนน่ะเพิ่นอยากแล่นไปหม่องนั่นหม่องนี้นะ
ก็สิไว้ห้องไงเนาะ จำห้องเจ้าของได้อยู่บ่บัดนี้
เรียนหาก็สิปานว่า เรียนวะ ตอนเรียนตำต่อเลยเลยนี่นะ
ว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โหเนาะห้องเรียนเพิ่นก็ได้ <laughs> เป็นไรไม่ตู้ โอ้ อยู่กับห้องน้องเปียวหักแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่น้ำอาทิตย์อยู่ให้ลึงก่อน บ่เอ้ยก็อยู่ห้องนึงอันนี้นะเอ้ยอยู่ห้องนึงน้องอยู่ห้องนึง เออนั่นก็อยู่น้ำอาทิตย์ก่อน นะ
ท่านได้เห็นอันนี้ชื่อได้
เออ
แต่ว่ายังเพิ่นมานี่
เอออยู่แล้วก็มาอยู่น้ำนี่เอ้ยนี่แหละอยู่น้ำน้องอันน้องเปียวอีกแล้ว ห้องน้องเปียวอีกแล้วห้องเพิ่นน่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังติดอาทิตย์อยู่ให้อยู่น้ำอาทิตย์ก่อน
แล้วมันเห็นอีนี่ก็อยู่
เอออยู่ถ้าเห็นเปลวนะ ไอเบลบ่ไอเบลบ่หรือเปลว ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็จะเข้าห้องแซวๆเลยเนาะบัดนี้คลิปนี้สะทองกะสิจบคลิปไปแล้วเนาะป้า <laughs> จงใจตื่นแต่นอนชบมาเลยนะนี่ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อปัจจุกุสุคนเนาะ